เมื่อวานนี้ เพชร หนุ่มเมืองเพชรบุรี ก็สามารถผ่านด่านผู้ท้าดวล คว้าแชมป์สมัยที่ สิบ มาครองสำเร็จ และหมุนวงล้อได้รับเงินทุนสะสมไปแล้ว หนึ่งแสน บาท และผู้ท้าดวลคนใหม่ สาวน้อยจากนครปฐมที่ได้รับโอกาสเดินตามฝัน แต่ต้องแลกกับการห่างจากอกคุณแม่
ตอนเขามาบอกว่า แม่ลอง ให้ทุน แต่ว่าต้องเป็นอยู่ไกลถึงราชบุรีแม่ได้ยินครั้งแรกแม่รู้สึกยังไง
ครั้งแรกก็คือแม่ก็เป็นห่วงแม่ก็ไม่ยอมให้ไปอะค่ะแต่ว่าคิดไปคิดมาก็เลยคิดว่าเอ้ยเราไม่สามารถอยู่กับลูกได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอยากให้เขาลองฝึกใช้ชีวิตดูในช่วงที่เราอยู่เราจะได้แบบคอยประคับประคองอะไรเขาได้คือแม่ภูมิใจในตัวเขามากค่ะคือเขาเป็นเด็กที่สู้ชีวิตตั้งแต่เล็กๆแล้วเขาก็อยู่เคียงข้างแม่มาตลอดแม่รู้สึกว่า เขาเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตแม่แล้วค่ะ
หนูไม่เคยห่างจากแม่ไกลขนาดนี้ ช่วงแรกๆหนูก็จะทักหาแม่ตลอดค่ะ มีร้องไห้บ้าง เพราะว่า กลัวค่ะ หนูไม่อยากให้แม่เหนื่อยค่ะ แล้วหนูก็ชอบร้องเพลงอยู่แล้วค่ะ หนูจะเอาความชอบของหนูตรงนี้แหละค่ะ มาดูแลแม่ แล้วก็หาเงินให้แม่เองค่ะ ข้าวหอมสู้ตายค่ะ
คม ความเศร้าก้าวขึ้นเวที สวมบทวันนี้ เป็นกินรีโดนเผา